ตำนานเรื่องเล่าของหลวงปู่หร่ำ เกสโร แห่งวัดกร่าง หรือวัดกร่างทอง จังหวัดปทุมธานีนั้น เป็นที่โจษจันอย่างมากในเรื่องความเข้มขลังของวิชาอาคมสายจระเข้ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร และเป็นเครื่องรางที่โดดเด่นของท่านครับ นี่คือเรื่องราวที่ทำให้ยันต์จระเข้และตะกรุดของหลวงปู่หร่ำกลายเป็นตำนาน ตำนาน วิชาอาคม ยันต์จระเข้ผู้สำเร็จวิชาแห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา 1. ความเชี่ยวชาญในวิชาจระเข้ หลวงปู่หร่ำเกสโร ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้มีวิชาอาคมแก่กล้าแห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา ท่านได้ร่ำเรียนวิชาจากครูบาอาจารย์สายเก่าแก่ และได้ฝึกฝนจนสำเร็จ วิชาลงยันต์จระเข้และการทำตะกรุดหนังจระเข้ ความเป็นมาก็คือ เนื่องจากบริเวณจังหวัดปทุมธานีในอดีตนั้น เป็นพื้นที่ลุ่มน้ำมีจระเข้ชุกชุม และชาวบ้านต้องพึ่งพาวิธีการป้องกันภัยจากสัตว์ร้ายและภัยทางน้ำ ดังนั้นวิชาที่เกี่ยวข้องกับการปราบและควบคุมจระเข้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ความเชื่อ จระเข้ถือเป็นสัตว์ที่มีอำนาจและมีพลังในการปกป้องอาณาเขต วิชาจระเข้ของหลวงปู่หร่ำจึงเชื่อว่า มีอานุภาพในการป้องกันภัยทางน้ำ อยู่ยงคงกระพันและเมตตามหานิยม คล้ายการที่จระเข้สามารถเรียกเหยื่อได้ 2. ตะกรุดหนังจระเข้คงกระพันมหาอุด วัตถุมงคลที่สร้างชื่อเสียงที่สุดของหลวงปู่หร่ำคือ ตะกรุดและเครื่องรางที่สร้างจากหนังจระเข้หรือลงด้วยยันต์จระเข้ พิธีกรรมนั้น การสร้างตะกรุดเหล่านี้มีความพิถีพิถันอย่างมาก ทั้งการเลือกหนังจระเข้ซึ่งบางตำนานกล่าวว่าต้องเป็นจระเข้ที่มีลักษณะพิเศษ หรือจระเข้ดุร้าย และการลงอักขระเลขยันต์จระเข้พร้อมทั้งบริกรรมคาถาปลุกเสกตามตำราจนเกิดความขลัง ปาฏิหาริย์ผู้ที่พกพาตะกรุดหนังจระเข้ของหลวงปู่หร่ำเชื่อกันว่าจะมีมหาอุดและคงกระพันชาตรีสูงมาก สามารถแคล้วคลาดจากอันตรายทุกชนิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งอันตรายจากคมมีดและอาวุธปืน 3. การแสดงอิทธิฤทธิ์ในท้องน้ำ มีเรื่องเล่าถึงอิทธิฤทธิ์ของหลวงปู่หร่ำที่เกี่ยวข้องกับจระเข้โดยตรง โดยเชื่อว่าท่านสามารถควบคุมจระเข้หรือห้ามไม่ให้จระเข้ทำร้ายผู้คนได้ด้วยอำนาจแห่งยันต์และพลังจิตของท่าน การคุ้มครอง เรื่องราวเหล่านี้ทำให้ชาวประมงและผู้ที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำเกิดความศรัทธาอย่างแรงกล้าในวิชาจระเข้ของท่าน โดยเชื่อว่าท่านเป็นพระเกจิผู้สำเร็จวิชาที่สามารถอยู่เหนือกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ และสิ่งมีชีวิตในลุ่มน้ำได้ 4. บทสรุป หลวงปู่หร่ำเกสโร จึงได้รับการยกย่องให้เป็นปรมาจารย์แห่งวิชาจระเข้และเป็นพระเกจิผู้ทรงวิทยาคมสำคัญแห่งจังหวัดปทุมธานี ความศักดิ์สิทธิ์ของยันจระเข้ที่ท่านสร้างขึ้น เป็นเครื่องยืนยันถึงความรู้ความสามารถ ในการควบคุมพลังอาถรรพ์และนำมาใช้ในการคุ้มครองผู้คนทำให้ตำนานของท่านยังคงถูกเล่าขานสืบต่อมาจนถึงปัจจุบันครับ